สวัสดีค่ะ พวกเราชั้นม .สี่ ทับสามได้รับหัวข้อเรื่องการบูลลี่ค่ะ การบูลลี่คืออะไร การบูลลี่คือการพฤติกรรมรุนแรง การกลั่นแกล้งรังแกผู้อื่นทางวาจาและร่างกายค่ะ ซึ่งการบูลลี่จะมีในทางชีวิตจริงและโลกออนไลน์ค่ะ การบูลลี่สามารถจำแนกลักษณะได้ดังนี้
ค่ะการบูลลี่ทางร่างกายนะคะ คือทำให้อีกฝ่ายเกิดการบาดเจ็บและมีผลกระทบต่อจิตใจค่ะ
การบูลลี่ทางวาจานะคะ แม้ไม่ได้มีบาดแผลทางร่างกายให้เห็น แต่เป็นการแต่เป็นการพูดล้อเลียนส่อเสียดอาจจะทำให้ผู้ถูกล้อเลียนมีความเครียดและวิตกกังวล อาจจะถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าได้ค่ะ
ค่ะ การบูลลี่ทางสังคมนะคะ เป็นการสร้างกระแสทางสังคมให้โหมกระหน่ำไปยังเหยื่อผู้ถูกบูลลี่นะคะ เช่น การปล่อยคลิปหรือการสร้างข่าวลือค่ะ
ค่ะ การรับมือนะคะ การนิ่งเฉยกลับไปจะทำให้การบูลลี่หายไปอย่างรวดเร็ว หรือการตอบโต้อย่างสุภาพ เป็นการพูดคุยกับเขาหรือแสดงออกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเราไม่ชอบ หรือการพูดคุยกับเพื่อนร่วมชะตากรรม ว่าเราปรึกษากันว่าเราควรทำอย่างไรต่อไปค่ะ
การเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมนะคะ ในการถูกบูลลี่ทำร้ายร่างกายและจิตใจเราจนยากเกินกว่าที่จะยอมรับ การเปลี่ยนที่ทำงานกลุ่มเพื่อนอาจทำให้เราฟื้นฟูจากภาวะบอบช้ำในการถูกบูลลี่ได้เร็วขึ้นค่ะ และการปรึกษาจิตวิทยาและจิตแพทย์ การถูกบูลลี่ล้ำเส้นเหยื่อจนกัดกินจิตใจ สร้างบาดแผลจนไม่สามารถเข้าสังคมได้อีกต่อไป จนเกิดความเครียดปลีกตัวออกจากสังคม ถึงขั้นเก็บกดและเป็นโรคซึมเศร้าจบลงด้วยการฆ่าตัวตาย ทางที่ดีที่สุดคือการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ จิตวิทยาหรือจิตแพทย์ ให้ทำการรักษาให้ถูกวิธีและมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ